เรื่องราวของคุณป้าคนหนึ่งที่รับจ้างเขียนจดหมายแต่ค่อนข้างไร้จรรยาบรรณกระทั่งแกตัดสินใจช่วยเด็กคนหนึ่งที่เสียแม่ตามหาพ่อที่ไม่รู้จักมีเพียงที่อยู่ในไปรษณีย์เป็นจุดหมายซึ่งก็ไม่รู้ว่ามีตัวตนหรือไม่มันเลยกลายเป็นจุดเริ่มต้นของความผูกพันที่งดงามสร้างความหมายในชีวิตที่จะตาตึงไปตลอดกาลในภาพยนตร์เรื่อง Central Station สถานีแห่งรัก แรกเรื่องมาจะเป็นภาพบรรยากาศสถานีรถไฟแห่งหนึ่งที่เมืองริโอเดจาเนโรประเทศบราซิลโดยเราจะได้เห็นว่ามีผู้คนมาเข้าคิวเรียบเรียงเรื่องราวต่างๆของตนอย่างเช่นคนนี้เล่าไปทั้งน้ำตาถึงคนรักที่ถูกจองจำในคุกส่วนลุงคนนี้ต้องการเขียนคนที่โกงแกไปที่แกอุตส่าห์ไว้ใจแต่ดันมาหักหลังกันจนหมดตัวทำให้แกไม่มีที่ซุกหัวนอนเลยต้องการให้คนที่โกงคืนเงินให้กับแกและแม่ลูกคู่นี้ก็ต้องการเขียนถึงสามีที่หายหน้าโดยขึ้นหัวข้อใส่ชื่อของนายเจโซเล่าว่าลูกชายของเรามีอายุ10 ขวบแล้วแต่แม่คนนี้ก็ออกแนวประชดประชันต่อว่าสามีลงไปด้วยพร้อมแนบรูปลูกชายลงไปด้วยโดยผู้ที่รับจ้างเขียนจดหมายมีชื่อว่าดอลล่าและในแต่ละฉบับที่รับจ้างเขียนนั้นลูกค้าต้องจ่ายเงินคนละ1 เหรียญโดยป้าแกจะรวบรวมไว้เพื่อนำไปส่งที่ปน.ให้ซึ่งแกก็ทำแบบนี้ทุกวันมานั่งรับจ้างเขียนจดหมายที่สถานีรถไฟคอยฟังเรื่องราวของแต่ละคนอย่างไอ้หมอนี่ก็มาทุกวันจะให้เขียนออกแนวสยิวกิ้วส่งหาแฟนหากิ๊ก 3-4 คนได้พอเลิกงานป้าดอลล่าก็จะนำเงินมาจ่ายค่าเช่าให้เจ้าของแผงแถวนั้นซึ่งรถไฟรอบค่ำคนก็เยอะมากๆทุกคนต่างแย่งกันขึ้นรถไฟเพื่อเดินทางกลับบ้านอย่างวัยรุ่นก็จะโดดขึ้นทางหน้าต่างเพราะว่ากลัวไม่มีที่นั่งใครมาช้าหน่อยก็ต้องยืนป้าดอลล่าที่ต้องเดินทางแบบนี้ทุกวันแกก็ชินกับการยืนเบียดไปแล้วพอกลับถึงห้องเช่าห้องเช่าก็ยังติดกับทางรถไฟเสียงนี้ดังสนั่นก่อนแกจะเปิดหน้าต่างตะโกนเรียกเพื่อนห้องข้างๆนัดเพื่อนให้มาเม้ามอยในห้องซึ่งกิจกรรมของสองเพื่อนรักป้าดอลล่ากับเจ๊ไอรีนคือการแอบอ่านจดหมายของลูกค้าทำแบบนี้ทุกวันอันไหนไม่ถูกใจอย่างเช่นจดหมายไอ้หนุ่มเจ้าชู้ป้าแกกับเจก็ฉีกทิ้งทันทีซึ่งดูเหมือนว่าในแต่ละครั้งที่ไปรับจ้างเขียนจดหมายมานั้นแกไม่เคยนำส่งให้ปลายทางเลยเอากลับมาทิ้งถังขยะที่ห้องเรียกได้ว่าไร้จรรยาบรรณสุดๆซึ่งป้าแกกับเจ๊ไอรีนอ่านแล้วฉีกทิ้งฉีกทิ้งไปเรื่อยๆจนไปเจอจดหมายของสองแม่ลูกที่เขียนตามหาสามีป้าเลยเล่าให้เพื่อนฟังว่าแม่ลูกคู่นี้มาเขียนตามหาพ่อให้เด็กสงสัยพ่อจะขี้เมาแล้วหนีไปอยู่ที่อื่นละมั้งลูกไม่เคยเจอพ่อเลยป้าแกมองว่าเป็นเรื่องไร้สาระเลยจะให้เพื่อนฉีกทิ้งไปซะจะตามหาสามีขี้เมาให้กลับมาทุบตีกันทำไมแต่เพื่อนที่อ่านดูก็มองว่ามันน่าเห็นใจจะตายเด็กต้องการเจอพ่อบางทีอาจจะเป็นครอบครัวที่อบอุ่นก็ได้เลยให้ป้านำส่งจดหมายฉบับนี้แต่ป้าแกก็ไม่ยอมส่งจะฉีกทิ้งให้ได้เพื่อนเลยต่อว่าที่ป้าดอลล่าตัดสินคนอื่นเกินไป ในเมื่อเด็กมันอยากเจอพ่อก็ลองละเว้นเอาไปส่งจริงสักฉบับยังไงก็รับเงินมาแล้วนี่ไม่เห็นจะเสียหายตรงไหนแต่สำหรับป้าที่รับจ้างเขียนจดหมายมานั้นแกไม่เคยนำส่งจริงแกเลยไม่มีข้อยกเว้นและอ้างว่าจะเก็บใส่ลิ้นชักส่งไม่ส่งก็ค่อยว่ากันแต่เพื่อนก็ดูออกเพราะจดหมายในลิ้นชักนั่นผ่านมาเป็นปีแล้วก็ยังไม่เคยเห็นที่จะเอาออกไปส่งเช้าวันต่อมาก็มีลูกค้ามาเข้าคิวให้เขียนจดหมายเรื่อยๆแต่ในตอนนั้นสองแม่ลูกก็มาอีกรอบถามป้าดอลล่าว่าจำพวกเราได้ไหมเมื่อวานเรามาแล้วหนหนึ่งแล้ววันนี้อยากเปลี่ยนแปลงข้อความสักหน่อยไม่ทราบว่าป้าดอลล่าส่งไปหรือยังพอได้ยินแบบนั้นป้าแกก็เลิ่กลั่กขึ้นมาทันทีบอกว่าแกจะไปส่งวันนี้แหละแต่แม่ของเด็กที่ซื่อก็เชื่อและให้ป้าดอลล่าเขียนเพิ่มอีกฉบับเปลี่ยนแปลงข้อความเมื่อวานเพราะเมื่อวานอารมณ์ฉุนเฉียวไปหน่อยป้าดอลล่าก็จัดการหัวหมอคิดเพิ่มเป็น2เหรียญจะได้ฉีกฉบับเมื่อวานทิ้งไปก่อนจะทำท่าฉีกจดหมายฉบับเก่าทั้งที่ตัวจริงอยู่ในลิ้นชักที่หอพักต่างหากแต่ป้าแกก็ฉีกของใครไม่รู้ส่วนแม่ของเด็กก็ยอมจ่ายเด็กชายที่สงสัยก็ห้ามไว้ไม่รู้ว่าป้าคนนี้ส่งจริงหรือเปล่าซึ่งแม่ที่เชื่อก็ดุลูกก่อนจะหาเงินนำมาจ่ายแต่แม่ก็เผลอวางผ้าเช็ดหน้าเอาไว้ส่วนเด็กชายก็นำของมาเล่นที่โต๊ะทำงานของป้าจนป้าแกก็ไม่พอใจจะปาของเล่นของเขาเด็กชายก็ไม่พอใจเหมือนกันมองป้าด้วยสายตาอาฆาตพอแม่จ่ายเงินเสร็จก็พาลูกกลับบ้านเด็กชายเดินจูงมือแม่และเล่นของเล่นไปด้วยจังหวะข้ามถนนนั้นเด็กชายทำของเล่นหล่นเลยปล่อยมือแม่แล้ววิ่งกลับไปทำให้วินาทีนั้นแม่ที่ยืนอยู่กลางถนนก็เกิดเหตุไม่คาดฝันถูกรถชนสาหัสเด็กชายที่เห็นเช่นนั้นก็วิ่งร้องไห้ตรงไปที่ร่างของแม่ท่ามกลางผู้คนที่มาลายล้อมเป็นบราซิลมุงส่วนด้านในสถานีก็เมาท์มอยกันว่าคนเป็นแม่ถูกรถชนต่อหน้าลูกป้าดอลล่าที่ได้ยินก็แอบใจหายหรือว่าจะเป็นคู่แม่ลูกเมื่อกี้ก่อนจะหันไปเห็นที่โต๊ะจดหมายว่ามีผ้าเช็ดหน้าของแม่คนนั้นวางอยู่ทำให้ป้าแกก็แอบใจคอไม่ดีหลายวันต่อมาจากนั้นเราจะได้เห็นว่าเด็กชายไม่มีที่ไปเขามานั่งร้องไห้ที่สถานีทุกวันแต่ละแวกนี้ในยามราตรีก็ไม่ได้ปลอดภัยนักกลางค่ำกลางคืนมีขี้เมาและนักเลงเดินทั่วในเช้าวันต่อมาเด็กชายคนนั้นก็ตรงมาหาป้าดอลล่าด้วยสีหน้าเศร้าใจตานี้บวมเป่งจากน้ำตาที่ไหลรินไม่หยุดเขาจ้องหน้าป้าดอลล่าขอให้เขียนจดหมายหาพ่อของเขาว่าแม่ได้จากไปแล้วตอนนี้เขาไม่มีใครแต่จากกมลสันดานของป้านั้นแกไม่ใช่คนใจดีไม่ได้มีน้ำใจขนาดนั้นถามหาเงินก่อนเลยว่าถ้าไม่มีเงินแกก็ไม่เขียนให้แต่เด็กชายก็ไม่มีจริงๆเลยตะคอกป้าให้เขียนให้เขาพูดไปก็ร้องไห้ไปแต่ว่าป้าแกก็ไม่เขียนแม้ว่าเขาจะร้องไห้แค่ไหนก็ตามก่อนจะไล่ให้เด็กชายไปจากตรงนี้ซึ่งเด็กชายก็ไม่มีที่ไปเขาเดินเตะๆอยู่แถวสถานี เย็นวันนั้นป้าที่กำลังขึ้นรถไฟกลับบ้านก็มองไปเห็นเขาที่ยืนอยู่นอกขบวนแต่ป้าแกก็ทำเมินพอรถไฟวิ่งออกไปเด็กชายก็วิ่งตามจนสุดสถานีเขาที่กลายเป็นคนไร้ครอบครัวก็นั่งเศร้าอยู่คนเดียวลำพังจ้องมองอธิษฐานด้วยความศรัทธาคอยหาที่ซุกหัวนอนเพื่อหลบอันตรายในยามค่ำคืนเช้าอีกวันป้าดอลลาร์ก็มานั่งเขียนจดหมายและได้เห็นว่าเด็กชายนอนอยู่ข้างถังขยะป้าแกเลยเดินไปปลุกถามว่าเขาหิวหรือเปล่าแต่ไอ้หนูที่โกรธเขาก็หันหน้าหนีแถมในบ่ายวันเดียวกันนั้นก็มีเหตุการณ์ขโมยของที่นี่คนร้ายถูกเจ้าหน้าที่ปิดชีพป้าที่เห็นเช่นนั้นก็เริ่มหวั่นๆกลัวไอ้หนุ่มนั่นจะหิวแล้วเที่ยวไปขโมยของคนอื่นเดี๋ยวจะจบไม่สวยเอาซะเปล่ากระทั่งในเย็นวันเดียวกันนั้นเจ้าของแผงแถวนั้นก็เห็นเด็กชายตรงนี้มาหลายวันแล้วเลยถามชื่อถามแซ่เด็กชายบอกว่าเขามีชื่อว่าโจซัวส่วนป้าที่ไม่อยากให้เจ้าของแผงยุ่งกับเด็กคนนี้มากเกินไปแกเลยเดินไปแทรกบอกว่าแกรู้จักเด็กคนนี้แต่ว่าเจ้าของแผงก็คิดบางอย่างออกเรียกป้าไปคุยลับๆล่อๆก่อนที่ป้าดอลลาร์จะมาเรียกเด็กชายชวนเขากลับไปพักผ่อนที่บ้านด้วยกันแรกๆเขาก็ไม่มั่นใจป้าเลยทำเนียนเดินออกไปแน่นอนว่าเด็กชายไม่มีที่ไปเขาเลยยอมไปกับป้าเพราะมีป้าคนเดียวเนี่ยแหละที่เขาได้เห็นหน้าและได้พูดคุยมากที่สุดซึ่งพอมาถึงบ้านเช่าของป้าโจซัวก็ถามหาลูกๆแต่ว่าป้าดอลล่าก็บอกว่าแกไม่มีสามีไม่มีครอบครัวก่อนจะให้เขาไปอาบน้ำอาบท่าพอเจ๊เอลินมาเล่นด้วยป้าก็แนะนำให้รู้จักเล่าว่าเด็กชายคนนี้แหละที่แม่ของเขาเขียนตามหาพ่อและนี่คงเป็นอาหารมื้อแรกที่เด็กชายได้กินในรอบหลายวันพอได้เห็นว่าเจ๊เอลินท่าทางดูใจดีใช้ได้เขาก็ยอมพูดคุยด้วยอย่างอารมณ์ดีเจ๊แกเลยเล่าให้เขาฟังว่าแกกับเพื่อนเป็นครูประถมแต่ตอนนี้เกษียณกันหมดแล้วซึ่งเด็กชายที่พูดเก่งก็ถามด้วยความสงสัยในเมื่อป้าสองคนไม่มีสามีแล้วใครจะคอยดูแลเท่านั้นแหละป้าดอลล่าแกก็เปรียบเทียบว่าแม่เองก็เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวก็ดูแลตัวเองได้ไม่ใช่หรือไงส่วนเจ๊เอลินก็ถามเด็กชายกลับว่าโตขึ้นเขาอยากเป็นอะไรโจซัวเลยบอกว่าเขาอยากเป็นคนขับรถบรรทุกแม่เคยเล่าให้ฟังว่าพ่อเป็นช่างไม้สร้างโต๊ะสร้างเตียงได้เก่งที่สุดแต่ป้าดอลลาร์ก็เบรกเอียดแซวว่าพ่อเขาเป็นขี้เมาที่สุดแล้วสิไม่ว่าเด็กชายที่ได้ยินก็หุบยิ้มทันทีในคืนนั้นโจซัวก็เดินสำรวจรอบห้องก่อนจะเจอลิ้นชักที่เปิดไว้เขาที่พอสะกดได้บ้างก็เห็นว่านั่นมันจดหมายที่แม่ให้เขียนถึงพ่อนี่นาแล้วมันผ่านมาตั้งหลายวันแล้วแต่ป้าแกยังซ่อนไว้ไม่ไปส่งแถมที่ถังขยะก็เต็มไปด้วยจดหมายของคนอื่นทำให้เขาก็รู้ความจริงว่าป้าโกหกหลอกลวงแต่ป้าแกก็พยายามอธิบายอ้างว่าแกจะไปส่งให้ในวันพรุ่งนี้โจซัวที่ไม่เชื่อเลยให้ป้าแกสาบานว่าจะไม่โกหกเขาอีกซึ่งป้าแกก็สาบานอย่างไวกระทั่งเช้าวันต่อมาป้าดอลลาร์ก็ปลุกโจซัวอาบน้ำอาบท่าพารอรถไฟเขาที่อยากรู้เลยถามว่าป้าจะพาเราไปที่ไหน ซึ่งป้าดอร่าก็อารมณ์ดีเวอร์บอกว่าแกจะพาเขาไปยังสถานที่ที่ดีที่สุดซึ่งพอมาถึงเจ้าของแผงก็มาทักทายพาป้ากับโจซัวไปยังอพาร์ตเมนต์แห่งหนึ่งที่มีคุณนายคนหนึ่งแต่งหน้าแต่งตาดูดีเปิดออกมาทักทายซึ่งบ้านช่องก็สะอาดสะอ้านน่าอยู่มากโจซัวที่มองไปรอบๆเขาก็เริ่มใจคอไม่ดีในนั้นมีเด็กผู้หญิงที่นั่งเล่นอยู่ลำพังและเจ้าของแผงก็เริ่มพูดอะไรแปลกๆบอกว่าหากโจซัวอยู่ที่นี่เขาจะรวยมากโดยคุณนายบ้านนี้ก็พาเขาไปเล่นอีกห้องส่วนผู้ใหญ่ก็นั่งคุยกันโจซัวแอบมองหน้าของป้าเขาร้องไห้น้ำตาไหลรินรู้เลยว่าจะเกิดอะไรขึ้นส่วนป้าก็รับเงินจำนวน 1,000 ดอลลาร์จากผู้หญิงคนนี้พอได้เงินเสร็จแกก็โบกมือ bye bye เขาแล้วกลับไปเลยทั้งๆที่ตอนนั้นหัวใจของโจซัวเริ่มแตกสลายที่ถูกป้าโกหกซ้ำแล้วซ้ำเล่าพาเขามาขายให้ที่นี่ส่วนป้าดอลลาร์ที่ได้เงินมาแกก็ไปซื้อทีวีตัวใหม่ล่าสุดเพื่อนที่เห็นนี่ก็อึ้งเพราะนี่มันราคาแพงมากก่อนจะถามหาโจซัวพอรู้ว่าเขาไม่อยู่ที่นี่เจ๊ไอรินก็เดาได้เลยว่าเพื่อนได้เงินมาจากไหนทำให้เจ๊แกก็ไม่พอใจอย่างแรงที่ผ่านมานั้นเพื่อนอาจจะตลบตะแลงเรื่องจดหมายของลูกค้าแต่นี่มันชีวิตของเด็กคนนึงเลยนะคนที่รับเด็กไปไว้ใจได้แค่ไหนจะเอาตับไตไส้พุงของเด็กไปขายหรือเปล่าก็ไม่รู้ซึ่งป้าดอลล่าก็ไม่ได้ฟังในสิ่งที่เพื่อนเตือนทำเป็นหูทวนลมเปลี่ยนช่องทีวีแต่พอเพื่อนกลับไปนั้นแกก็นอนไม่หลับคิดตามในสิ่งที่เพื่อนพูดก่อนจะตื่นแต่เช้าตรู่เอาเงินเก็บทั้งหมดที่มีไปด้วยพร้อมกับจดหมายที่อยู่ของพ่อโจซัวจากนั้นป้าดอลล่าก็มาขอเรียกคุณนายบ้านเดิมแต่พอเปิดออกมานั้นก็อย่างกับคนละคนเมื่อวานดูดีมากแต่มาวันนี้ยังกับผีดูดเลือดป้าแกที่ร้อนใจก็ถามหาโจซัวแต่คุณนายก็ยึกยักขอเข้าไปปรึกษา partner ก่อนป้าแกเลยใช้จังหวะนี้แอบเดินเข้าไปซึ่งสภาพบ้านก็ต่างกับเมื่อวานสกปรกเลอะเทอะและไม่มีเด็กหญิงคนเมื่อวานด้วยป้าแกเลยเปิดดูทีละห้องเพื่อตามหาเด็กชายโจซัวพร้อมเสียงคุณนายกับสามีที่ถกเถียงกันอีกห้องคล้ายจะเป็นเรื่องยาเสพติดก่อนจะได้เห็นโจซัวที่นอนอ่อนแรงอยู่ที่เตียงแกเลยรีบปลุกเขาพาเขาไปจากที่นี่แต่เด็กชายที่ผิดหวังจากป้าเมื่อวานเขาก็โวยวายต่อว่าทำให้คุณนายกับสามีก็ได้ยินตรงเข้ามายื้อแย่งเด็กป้าดอลลาร์เลยผลักโจซัวออกไปรีบปิดประตูล็อกจากด้านนอกและพาเด็กชายหนีไปจากที่นั่นกระวนกระวายรีบโบกแท็กซี่เพื่อเอาตัวรอดแกร้องไห้ออกมาโดยไม่รู้ตัวบวกกับความรู้สึกผิดที่พาเด็กชายมาอยู่ในสภาพแบบนี้พอจะเช็ดหน้าเช็ดตาให้เขาโจซัวก็ผลักมือป้าออกในตอนนั้นป้าก็โทรหาเพื่อนบอกว่าถ้ามีใครมาถามหาแกแล้วก็ให้แกล้งทำเป็นไม่รู้จักหรือไม่ก็บอกว่าแกไม่อยู่แต่ดูเหมือนว่าจะไม่ทันเสียแล้วเพราะเจ้าของแผงมาตามหาป้าจากเพื่อนโชคดีนะที่เจ๊เอลีนเรียกป้าว่าที่รักและไหวพริบดีมากๆทำเป็นสายยศนายพลประมาณว่าตัวเองมีกิ๊กเป็นนายพลอะไรแบบนั้นส่วนป้าที่ต้องรีบวางสายก็ขอให้เพื่อนเอาเงินของแกที่อยู่ในห้องนำไปฝากเข้าบัญชีธนาคารที่โบโก้ และขอให้เพื่อนรักษาตัวระวังตัวให้ดี จากนั้นป้าก็ซื้อตั๋วรถบัสเพื่อเดินทางไปตามที่อยู่ของพ่อไอ้หนู แต่ไอ้หนูที่ไม่ต้องการให้ป้าไปด้วย เขาก็โวยวายต่อว่าที่ป้าโกหกตลบตะแลงหักหลังเขา จนคนแถวนั้นก็หันมาทางนี้ เด็กชายโจซัวที่จะไปคนเดียว ก็บอกกับป้าว่าให้เงินค่าอาหารเขานิดหน่อยก็พอ กับจดหมายที่อยู่ของพ่อ หากเขาเจอพ่อเมื่อไหร่ เขาจะส่งเงินคืนให้ พอป้าแกยื่นจดหมายให้ ไอ้หนูก็หันหลังเดินขึ้นรถบัสไป ป้าที่แอบเป็นห่วงก็มองตามหลัง ก่อนจะตัดสินใจวิ่งตามขึ้นรถไปด้วย แม้ว่าเป็นการเดินทางที่ไอ้หนูไม่พอใจ ประชดประชันก็ตาม หลังเดินทางข้ามคืน รถบัสก็แวะพัก เด็กชายที่เห็นเสื้อที่ขายอยู่ เขาก็อยากได้ บอกว่าเขาไม่อยากให้พ่อ เจอเขาในสภาพมอมแมมแบบนี้ ป้าแกที่เห็นแบบนั้นเลยซื้อด้วย เพราะตอนที่แกต่อสู้กับคุณนายติดยานั่น เสื้อแกก็ขาดเหมือนกัน ซึ่งระหว่างทางโจซัวก็ตื่นเต้นมาก ถามว่าเมื่อไหร่จะถึง พอป้าพูดเป็นระยะทางเป็นกิโล เขาก็ไม่เข้าใจ ป้าเลยต้องคอยอธิบาย เรื่องการวัดระยะทางให้เขา ซึ่งทั้งสองที่เหนื่อยก็เผลอหลับ แอบซบกันโดยไม่รู้ตัว ก่อนที่รถจะเปลี่ยนสาย และเดินทางข้ามคืนต่อ กระทั่งเช้าวันต่อมา เด็กชายที่เผลอหลับที่จุดพักรถ ป้าแกแล้วเอาเงินสดทั้งหมดที่มี ใส่ในกระเป๋าเป้ของเขา และเก็บจดหมายคืนมา เขียนที่อยู่ไว้อีกแผ่น ซึ่งป้าแกที่มั่นใจว่าอีกเพียงไม่กี่ป้ายก็น่าจะถึงที่อยู่ของพ่อเขา แกเลยเดินไปบอกโชเฟอร์ ว่าหากถึงป้ายนั้นเมื่อไหร่ ให้ปลุกเด็กชายคนนั้น และจ้างโชเฟอร์ ดูแลเขาจนกว่าจะถึงจุดหมาย ก่อนป้าแกจะลงจากรถ และซื้อตั๋วเดินทางกลับที่ริโอ แต่ดูเหมือนว่านี่จะเป็นเงินก้อนสุดท้ายที่แกมีอยู่ เพราะว่าแกยกให้เด็กชายไปหมดเลย ระหว่างนั่งรอรถกลับบ้าน พอหันไปอีกฝั่งของร้าน ก็ได้เห็นว่าเด็กชายโจซัวนั่งอยู่ เพราะว่าเขาไม่ได้ไปกับรถบัสคันนั้น ป้าที่เห็นเช่นนั้นก็กุ้มเลยทีนี้ ตรงมาพูดคุยกับเขา แต่ว่าเขาก็ไม่ยอมพูดอะไรด้วย เอาแต่นั่งร้องไห้ ทำให้ป้าก็หงุดหงิด เดินไปนั่งอีกโต๊ะ ก่อนจะเห็นว่าเขาไม่ได้กระเป๋าเป้ลงมาด้วย ชิบหายแล้วไงงานนี้ เพราะนั่นเป็นเงินทั้งหมดที่มีเลยนะ ที่แกอุตส่าห์ยกให้เขา แต่เขากลับปล่อยทิ้งในเที่ยวรถคันนั้น ป้าดอลลาร์ที่เจองี้ก็ท้อเลย ไปต่อไม่เป็น ตั๋วที่ซื้อเดินทางกลับบ้านก็ขายคืนไม่ได้ เงินก็ไม่มีกินข้าวกินน้ำ ได้แต่นั่งมองตาปิบๆ จนลุงตัวข้างๆก็เห็นใจ ยกขนมปังให้ทั้งคู่ แถมลุงยังใจดี ให้ทั้งคู่ติดรถไปด้วย โดยลุงก็มีอาชีพขับรถบรรทุกส่งของ เด็กชายที่ขี้สงสัยก็ถามหาภรรยาของเขา ลุงเลยบอกว่าแกแต่งงานกับท้องถนน แกไม่มีเมียกับเขาหรอก เท่านั้นแหละ ไอ้หนูก็บอกทันทีว่าป้าคนนี้ก็ไม่มีสามีเหมือนกัน ป้าที่เห็นว่าไอ้หนูสู่รู้ แกก็รีบห้าม ไม่นานลุงขนส่งก็แวะส่งของที่ร้านค้า ป้าเลยให้เด็กชายไปช่วยลุงยกของ ซึ่งในร้านค้าก็มีเด็กชายอีกคนที่วัยไล่เลี่ยกัน นั่งกินของอย่างแซ่บ เด็กชายโจซัวที่มองดูก็กลืนน้ำลายมองตาปิบๆ เขาที่หิวมากๆ ก็ตัดสินใจทำเรื่องไม่ดี นั่นคือการลักขโมยของในร้านค้า และรีบเอาไปให้ป้า แต่ป้าดอลล่าก็ดุให้เขาส่งคืนมาเดี๋ยวนี้ เด็กชายที่หิวก็ไม่พอใจ ส่งคืนให้ป้าแบบประชดประชันป้าที่รับของมาจากเขาก็ไม่ได้เอาไปคืนแต่อย่างใดแต่แกไปหยิบเพิ่มพอจะเดินออกจากร้านเจ้าของร้านก็สงสัยเลยจะขอค้นกระเป๋าป้าแต่ลุงส่งของที่เห็นท่าไม่ดีเลยเข้าไปช่วยบอกว่านางคนนี้มากับเขาเราสนิทกันมากและขอให้เจ้าของร้านไม่ค้นกระเป๋าของป้าอย่างน้อยก็ให้เกียรติเพื่อนของเขาซึ่งเจ้าของร้านก็ให้เกียรติจริงๆเลยตกลงไม่ค้นกระเป๋าป้าก่อนที่ป้าจะรีบไปที่รถเอาของกินมาแบ่งเด็กชายโจซัวที่เห็นก็รู้เลยว่าป้าขโมยของมาเหมือนกันป้าเลยให้เขารีบกินอย่าพูดมากเพราะถ้าเขาไม่ทิ้งกระเป๋าตัวเองไว้บนรถบัสแกก็คงไม่ต้องลักขโมยใครกินแบบนี้หรอกลุงส่งของที่ขึ้นมาเห็นว่าทั้งคู่กำลังกินขนมแกก็รู้เลยว่านั่นของของร้านนั้นแต่แกก็ไม่ได้ว่าอะไรเข้าใจทั้งคู่พร้อมหัวเราะชอบใจพอเดินทางมาได้สักพักป้าดอลล่าก็เล่าให้ลุงส่งของฟังว่าเด็กชายคนนี้โตขึ้นเขาอยากเป็นคนขับรถบรรทุกเลยขอให้ลุงให้เด็กชายบังคับพวงมาลัยสานฝันให้เขาสักหน่อยซึ่งลุงก็จัดให้เรียกเด็กชายมาบังคับพวงมาลัยสานฝันให้เขาอย่างเต็มที่หลังเดินทางมาได้ครึ่งวันพวกเขาก็แวะพักนอนค้างกันข้างทางลุงกับป้าที่ต่างโสดทั้งคู่เลยมานั่งชิลพูดคุยเรื่องส่วนตัวแต่เด็กชายก็แอบห่วงป้าราวกับป้าเป็นแม่ตัวเองเรียกป้าให้มานอนกับเขากระทั่งเช้าวันต่อมานั้นทั้งสามก็แวะพักหาอะไรกินลุงส่งของให้ทั้งคู่สั่งได้เต็มที่เด็กชายกลับดูออกว่าลุงกับป้าคู่นี้น่าจะมีความรู้สึกบางอย่างต่อกันทำให้เขาก็จ้องหน้าทั้งคู่ป้าที่ไม่มีความเป็นส่วนตัวเลยไล่เขาไปเล่นโต๊ะเกมตรงโน้นโจซัวที่งอนตุ๊บป่องก็เดินสะบัดก้นไปส่วนป้าดอลล่าที่ได้อยู่กับลุงส่วนตัวแกก็ขอบคุณเขาที่ช่วยเหลือแกกับโจซัวก่อนจะหยอดคำหวานว่าแกน่ะรู้สึกดีมากที่พลาดรถบัสและไม่มีเงินทำให้แกได้เจอลุงส่งของก่อนป้าจะยื่นมือไปสัมผัสมือลุงเบาๆลุงที่เห็นแบบนั้นก็สตันนิ่งเป็นหุ่นหันไปมองหน้าเด็กชายโจซัวที่เขาก็จ้องหน้าลุงเขม่นป้าเลยขอตัวไปเข้าห้องน้ำเพื่อเสริมความมั่นใจแกที่ไม่เคยทาลิปไม่เคยแต่งหน้าเลยขอทาลิปจากคนข้างๆสาวคนนี้ที่เห็นว่ามันใกล้จะหมดแล้วเหมือนกันเลยยกให้ป้าเก็บไว้ป้าเลยทาลิปสติกเสริมความมั่นใจเดินตรงไปหาลุงส่งของแต่ก็พบว่าลุงส่งของขับรถออกไปทิ้งแกกับโจซัวไว้ที่นี่ทำให้ป้าที่เพิ่งแสดงความรู้สึกดีๆต่อเขาไปแกก็เสียใจและผิดหวังมากร้องไห้โฮมาทั้งสองที่ไม่มีที่ไปและไม่มีเงินเลยมานั่งอ้างว้างกันอยู่สองคนโจซัวถามว่าทำไมลุงส่งของถึงไปจากเราซึ่งป้าก็ไม่รู้และคิดว่าเขารู้ซะอีกโจซัวเลยให้กำลังใจชมป้าว่าป้าทาลิปสติกแล้วดูดีมากสวยสู้เจ๊เอลินได้เลยในตอนนั้นก็มีรถผู้แสวงบุญขับผ่านมาป้าดอลล่าเลยขอติดรถไปลงที่บอมเจซูด้วยการยกของมีค่าเป็นค่าเดินทางนั่นคือนาฬิกาข้อมือของแกซึ่งบนรถก็เต็มไปด้วยผู้แสวงบุญที่ต่างพากันร้องเพลงสวดมนต์ภาวนาระหว่างทางทำให้ป้าก็ร้องไห้ไปกับถ้อยคำอ้อนวอนเหล่านั้นส่วนโจซัวก็ร้องเพลงไปตามพวกเขา และเมื่อเดินทางมาถึงจุดหมายของผู้แสวงบุญ เด็กชายกับป้าก็นั่งดูเขาจากที่สูง โจซัวสงสัยว่าตอนที่แม่เขาเสีย แม่ได้ทำพิธีแบบนี้หรือเปล่า เพราะว่าเขาไม่ได้เจอแม่ตั้งแต่อุบัติเหตุ ไม่รู้เลยว่าพวกเขาส่งแม่ไปทำพิธีที่ไหน ป้าที่ฟังเช่นนั้นก็เห็นใจ พาเขาเดินลงไปข้างล่าง ให้เขาเอาผ้าเช็ดหน้าของแม่ใส่บริเวณทำพิธี เพื่อให้เด็กชายได้ส่งแม่สู่สวงสวรรค์อย่างสมบูรณ์จากนั้นทั้งสองก็เดินทางถึงเขตชุมชนที่ใกล้จะถึงจุดหมายขึ้นทุกที แต่อยู่ๆโจซัวก็ไม่กล้า ไม่อยากให้พ่อเห็นเขาในสภาพแบบนี้ พ่อคงรับเขาไม่ได้ ป้าเลยไปที่ร้านขายหวี เอาหวีมาหวีผมให้เขา พร้อมถามทางไปยังที่อยู่ในจดหมาย ซึ่งพอมาถึงที่นี่ก็เป็นบ้านไร่ ล้อมรั้วอย่างกว้างขวาง เด็กชายที่ตื่นเต้นก็วิ่งเปิดประตูเข้าไปอย่างอารมณ์ดี ป้าเองที่ถึงจุดหมายก็ดีใจ วิ่งตามเขาเข้าไปแต่พอถึงตัวบ้านก็มีเด็กชายอายุประมาณเขา เรียกแม่บอกว่ามีคนแปลกหน้ามาที่นี่ ส่วนป้าก็เข้าไปทักทายคุณยายในบ้าน ถามหาชายที่ชื่อว่าเจโซ ยายที่แก่ชราก็ไม่เข้าใจ เรียกลูกสาว บอกว่ามีคนมาถามหาผัวลูก หญิงคนนี้ได้ทำท่าทางงงๆ บอกว่าสามีไม่อยู่ และอยากรู้ว่ามาถามหาผัวเธอทำไม แต่ป้าแกก็ไม่ยอมบอก รอให้เจโซมาถึงก่อน พอชายคนนั้นมาถึงป้าแกก็บอกว่าแกพาเด็กชายโจซัวมาส่ง แม่ของเขาเสียไปแล้ว เขาตัวคนเดียวไม่มีใคร ชายคนนี้ที่ได้ยินก็ตกใจ ถามว่าเด็กชายนิสัยดีหรือเปล่า โจซัวที่ฟังก็น้ำตาคลอ ป้าเลยชื่นชม บอกว่าเขานิสัยดีมาก ก่อนจะยื่นจดหมายแม่ของโจซัวที่ตั้งใจส่งมาที่นี่ให้กับชายคนนี้ไป แต่พอชายคนนี้เห็นหน้าซอง เขาก็รีบปฏิเสธ บอกว่าที่อยู่ถูกต้อง แต่นั่นไม่ใช่ชื่อของเขา เป็นชื่อเจ้าของบ้านคนเก่า ที่ขายที่นี่ให้กับเขา พร้อมเอาที่อยู่ใหม่มาให้ กระซิบบอกว่าเจโซ่คนนี้ขี้เมาติดเหล้า ขายทุกอย่างทิ้งไปหมด ไม่เหลืออะไรเลย โจซัวที่ได้ยิน เขาก็ร้องไห้และเดินออกไป จากนั้นป้ากับเขาก็ไปยังเขตชุมชน โทรถามเพื่อนว่าได้ฝากเงินเข้าบัญชีธนาคารที่นี่ให้หรือยัง แต่เพื่อนก็ชะงัก ชิบหายแล้วไง วันนั้นฟังผิด คิดว่าให้ฝากเข้าบัญชีดาราปา ซวยแล้วไง ป้าไม่มีเงินเดินทางกับลิโอ ในคืนนั้นเหล่าผู้แสวงบุญก็มารวมตัวทำพิธีนับพัน พวกเขาต่างสวดมนต์ร้องเพลงดังก้องกังวาน เด็กชายที่หิว เขาก็ไม่อยากเดินไปต่อ เริ่มโวยวายงอแง ป้าเลยต่อว่าเขา โทษว่าเขานี่แหละเป็นต้นเหตุที่ทำให้เราไม่มีเงินกินข้าว แกที่โมโหหิวเหมือนกัน ก็ดุเขาเสียงดัง ใช้คำพูดแดกดัน จนเด็กชายก็ร้องไห้และวิ่งหนีไป ป้าที่กลัวเขาเตลิดไปไกล แกเลยจะวิ่งตามไป เข้าไปยังลานทำพิธีในนั้น ที่เต็มไปด้วยผู้แสวงบุญ เต็มไปด้วยถ้อยคำอ้อนวอน เสียงสวดมนต์ภาวนาดังสนั่น ป้าที่ตามหาเด็กชายไป แกก็ร้องไห้ไปด้วย ท่ามกลางเสียงอ้อนวอนพระเจ้า ถ้อยคำขอพรนับพัน ทำให้ป้าก็เริ่มสับสน ก่อนจะเป็นลมล้มตึ้งไป กระทั่งเช้าวันต่อมา ป้าดอลล่าพบว่าโจซัวดูแลแกอยู่ข้างๆ ทั้งสองไม่มีเงินและไม่มีที่ไป เลยนั่งโยนหินใส่กระป๋องเล่นกันหัวเราะคิกคักกันอยู่สองคนส่วนสองข้างทางก็เต็มไปด้วยพ่อค้าแม่ค้าวางขายของเครื่องเทศของใช้มากมายรวมทั้งมีการแสดงเปิดหมวกอีกด้วยเด็กชายโจซัวเลยลองเดินไปยังจุดถ่ายภาพที่มีคนมาต่อแถวเพียบส่วนค่าบริการถ่ายภาพคือ2เหรียญต่อ1ภาพเขาที่เห็นเช่นนั้นก็ปิ๊งไอเดียประกาศรับจ้างเขียนจดหมายส่งไปหาคนรักส่งไปหาครอบครัวหรือเขียนอ้อนวอนส่งไปหาพระเจ้าเรารับจ้างในราคาเพียง1เหรียญเท่านั้นแน่นอนว่าชาวบ้านหลายคนที่นี่อ่านไม่ออกเขียนไม่ได้พวกเขาก็สนใจเข้ามาต่อคิวจ้างเขียนจดหมายกันเพียบโจซัวที่เรียนรู้งานจากป้าเขาก็คอยรับเงินหากมีใครเขียนหลายฉบับเขาก็คิดเงินเพิ่มนั่งรับจ้างอยู่ตรงนั้นยันค่ำรับทรัพย์มากมายป้าที่เห็นก็ดีใจมากชื่นชมความฉลาดของไอ้หนูจากนั้นทั้งสองก็นำเงินไปถ่ายภาพเก็บไว้คนละภาพเขาที่เดินผ่านร้านเสื้อผ้าผู้หญิงเลยซื้อชุดนี้ให้ป้าบอกว่าอยากให้ป้าได้แต่งตัวดีๆป้าที่เห็นเช่นนั้นก็ขอบคุณเขาและแกก็ชอบชุดนี้มากๆพอมาถึงที่ห้องพักโจซัวก็มองไปที่จดหมายและจะทำการทิ้งเหมือนที่ป้าทิ้งที่ริโอแต่ป้าก็ห้ามไว้พร้อมสั่งสอนเขาให้เขาอย่าเอาเยี่ยงอย่างเรื่องแย่ๆจากแก เช้าวันต่อมาป้าก็นำเงินไปซื้อตั๋วเดินทางไปยังที่อยู่ใหม่ของพ่อโจซัวที่ได้มาจากชายคนนั้นแต่ระหว่างรอรถป้าก็คิดบางอย่างออกให้เด็กชายรอแกตรงนี้ห้ามไปไหนก่อนป้าจะนำจดหมายไปส่งตามที่อยู่ที่ทุกคนจ้างเขียนเด็กชายที่เห็นว่ารถมาแล้วเขาก็ตะโกนเรียกป้าและออกเดินทางกันต่อซึ่งเมื่อมาถึงยังที่อยู่ใหม่ที่นี่ก็เต็มไปด้วยบ้านที่เป็นร้อยๆหลังป้าเลยเดินคุยกับโจซัวเล่าเรื่องพ่อของแกให้ฟังว่าแกกับพ่อไม่ได้อยู่ด้วยกันครั้งหนึ่งแกไปเยี่ยมพ่อถามว่าพ่อจำแกได้หรือเปล่าซึ่งพ่อก็มีสีหน้าแปลกใจแกรู้เลยว่าพ่อจำแกไม่ได้แต่พ่อก็ยิ้มทักทายทำเป็นบอกว่าพ่อจำแกได้และครั้งนั้นเป็นครั้งสุดท้ายก่อนที่พ่อจะเสียชีวิตในเวลาต่อมาพอพูดจบป้าแกก็เศร้าหันไปบอกกับเขาว่าแกน่ะเชื่อเลยว่าไม่นานโจซัวก็ลืมแกเหมือนกันแต่เขากลับไม่คิดเช่นนั้นบอกว่าเขาไม่อยากลืมป้าดอลล่าซึ่งป้าก็ไม่เชื่อเพราะท้ายที่สุดแล้วยังไงเขาก็ต้องลืมพอเดินทางมาถึงที่อยู่ที่คิดว่าใช่แน่ๆเลยลองขอเรียกดูถามหาชายที่มีชื่อว่าเจโซแต่ชาวบ้านก็บอกว่าชายขี้เมาคนนี้กินเหล้าหัวลาน้ำหายไปแรมปีแล้วป่านนี้ไปอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้ได้ยินเช่นนั้นโจซัวกับป้าก็ผิดหวังมากในเมื่อไม่เจอพ่อและโจซัวก็ไม่มีใครป้าเลยชวนเขาไปอยู่กับแกเราจะเริ่มต้นใหม่หาที่ปักหลักปักฐานทำงานดูแลกันและกันก็ได้เขาที่ได้ยินก็ดีใจมากตกลงที่จะอยู่กับป้าก่อนทั้งคู่จะไปที่ป้ายรถเพื่อเดินทางกลับแต่ในตอนนั้นก็มีเด็กชายปั่นจักรยานมาหาชายคนหนึ่งบอกว่าสองคนนี้มาถามหาพ่อของเขาพี่ชายคนนี้ที่ได้ยินก็เดินมาทักทายบอกว่าเขาดีใจมากนานมากแล้วที่ไม่มีใครมาถามหาพ่อป้าเลยบอกว่าแกเป็นเพื่อนกับพ่อของเขาเด็กชายเลยต้อนรับจะพาทั้งคู่ไปที่บ้านของตนไหนๆก็มาถึงที่อย่างน้อยๆก็นอนพักสักคืน ซึ่งบ้านหลังนี้ก็มีพี่ชายอีกคน พี่ชายเลยแนะนำน้องชายของเขาให้รู้จัก ในตอนนั้นโจซัวก็มองไปเห็นภาพที่ติดไว้ที่ผนัง เป็นภาพแม่เขากับชายคนหนึ่ง และนั่นน่าจะเป็นพ่อของเขาแน่ๆ เขาที่เห็นก็ดีใจมากที่ได้เจอหน้าพ่อเป็นครั้งแรก ก่อนสองพี่น้องจะเล่าว่าหลังจากที่พ่อหายไป เราทั้งคู่ดูแลกันและกัน น้องชายของเขาเรียนรู้งานช่างไม้จากพ่อ และทำงานได้เก่งมากๆ ซึ่งดูเหมือนว่าทั้งคู่จะรู้เรื่องว่าพ่อมีอีกครอบครัวที่ลิโอ นั่นคือแม่ของโจซัว เลยไม่ได้ตกใจ แถมยังเรียกโจซัวให้มาลองทำงานไม้ โดยมีพี่คนที่สองสอนงานให้ ซึ่งพี่คนโตก็คิดบางอย่างออก ให้น้องไปเอาจดหมายของพ่อมา บอกว่าพ่อเขียนไว้นานมาก เกือบ6 เดือนได้ ตั้งใจส่งไปหาแม่ของโจซัว ก่อนที่พ่อจะหายไป พวกเขาอ่านไม่ออก เลยไม่เคยคิดจะเปิดอ่าน พี่คนกลางที่เหมือนผิดหวังในตัวพ่อ เขาก็พูดจาประชด ที่พ่อหายไปก็ดีแล้ว เพราะพ่อเอาแต่กินเหล้า เพ้อหาหญิงที่เมืองลิโอ ขายบ้านขายทุกอย่าง ทิ้งหนี้สินในพวกเรา ต้องย้ายรกรากมาที่นี่ และไม่เคยเจอพ่ออีกเลย พี่ชายที่ได้ยินก็ดุน้อง ไม่ให้น้องพูดถึงพ่อในทางไม่ดี ก่อนจะขอให้ป้าอ่านจดหมายให้พวกเขาฟัง ซึ่งในเนื้อจดหมาย พ่อได้เขียนถึงแม่ของโจซัว ที่ครั้งหนึ่งเคยเดินทางไปทำงานที่นั่น และได้ตกหลุมรักแม่ของเขา ในเนื้อความได้เล่าถึงเหตุการณ์ที่ต้องพลัดพรากจากกัน พ่อต้องเดินทางกลับมาที่นี่ และมีความตั้งใจจะไปรับแม่ของโจซัว มาอยู่ที่บอมเจซูด้วยกัน อยากให้เราอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตา ในนั้นมีชื่อแม่ของโจซัว และพี่ชายทั้งสองคน โจซัวที่ฟังก็น้ำตาคลอ กลัวไม่มีชื่อเขา ป้าเลยอ่านต่อ ในนั้นก็มีชื่อโจซัว ที่พ่อตั้งใจให้เรามาอยู่รวมเป็นครอบครัว ทำให้เขาที่ได้ยินชื่อตัวเองก็ดีใจมาก ซึ่งพี่ชายคนโตที่ฟัง เขาก็ร้องไห้ เชื่อว่าพ่อต้องกลับมา เราจะอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาอีกครั้ง แต่พี่คนกลางกลับตัดพ้อ มองว่าพ่อไม่กลับมาหรอก ส่วนโจซัวเขาก็เชื่อเหมือนพี่คนโต เชื่อว่าพ่อต้องกลับมา ในคืนนั้นเขาก็แอบกระซิบถามป้าว่าป้าโกหกใช่ไหม ที่ในจดหมายมีชื่อของเขา แต่ป้าก็ยืนยันว่ามันมีชื่อของเขาจริงๆ แน่นอนว่าโจซัวไม่เชื่อ เพราะว่าพ่อไม่เคยเจอเขา ในตอนนั้นพี่ชายก็มาเรียกเขาไปเข้านอน ป้าได้เห็นว่าโจซัวนอนกับพี่สองคนหลับปุ๋ย แกก็ย่องเบาไปเปลี่ยนเสื้อผ้า ใส่ชุดที่โจซัวซื้อให้ แต่งหน้าทาปากให้สดใส เอาจดหมายแม่ของโจซัววางไว้ ใกล้ๆกับจดหมายของพ่อ ก่อนที่ป้าดอลล่าจะตัดสินใจออกไปจากที่นี่ เพื่อไปรอรถ เดินทางกลับไปเพียงลำพัง โจซัวที่ตื่นมาพบว่าป้าไม่อยู่ เขาเลยวิ่งตามออกไป ตะโกนเรียกหาป้าทั้งทาง ไปยังป้ายรถบัส ก่อนจะพบว่ารถออกไปเป็นชั่วโมงแล้ว ทำให้เขาก็ร้องไห้ ที่ป้าจากเขาไปโดยไม่บอกลา แต่มันก็ไม่ต่างจากป้า ที่แกเขียนจดหมายไปร้องไห้ไป โดยแกเขียนถึงโจซัว บอกว่าที่ผ่านมา แกไม่ได้เขียนจดหมายหาใครมานานมากแล้ว เขาเป็นคนแรกในรอบหลายสิบปี หากในวันหนึ่งที่โจซัวโตขึ้น หากเขาได้เป็นคนขับรถบรรทุก ขอให้จงจำว่าป้าดอลล่าคนนี้เป็นคนแรกที่เคยนั่งรถที่เขาเป็นคนบังคับพวงมาลัย และแกคิดว่ามันคงจะดีกว่า หากเขาได้อยู่กับพี่ๆ ดีกว่าไปอยู่กับป้าที่ไม่เอาไหนแบบนี้ เขาจะได้เติบโตและเรียนรู้จากพี่ๆ หากเมื่อไหร่ที่คิดถึง ให้มองภาพถ่ายที่เคยถ่ายด้วยกัน และสิ่งที่ป้าคนนี้กลัวที่สุด คือเมื่อวันเวลาผ่านไป เขาจะลืมป้าคนนี้ ซึ่งป้าที่เขียนจบ แกก็ร้องไห้โฮมา เอาภาพถ่ายขึ้นมาดู แทนความคิดถึงเด็กชายโจซัว ตัวโจซัวเองที่ต้องแยกย้ายจากป้า เขาก็ร้องไห้เสียใจ เอาภาพถ่ายของเขากับป้าดอลล่าขึ้นมาดู ให้ตัวเขาพอยิ้มได้ และเขาก็เชื่อหมดหัวใจว่า ต่อให้วันเวลาผ่านไปแค่ไหน เขาไม่มีทางลืมป้าดอลล่าคนนี้ เหมือนที่ตัวป้าเองจะคิดถึง และจดจำเด็กชายโจซัวตลอดไป ก่อนที่ภาพยนตร์เรื่องนี้จะได้จบลง เป็นอย่างไรกันบ้างคะ กับหนังที่เราได้นำมาสปอยในวันนี้ ซึ่งภาพยนตร์เรื่องนี้ก็ทำสกอร์จาก IMDb ไป 8 ดาว และหากว่าชอบ ก็อย่าลืมกดกรกตกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ เจอกันใหม่เรื่องต่อไป